สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ มาพบกับคลิปวิดีโอนะครับผมแรนดอมนะครับอ่ารู้สึกเหมือนห่างหายไปนานยังไงก็ไม่รู้นะทั้งที่ความจริงเนี่ยเพิ่งลงไปก็ไม่กี่วันมานี้เองนะครับนะกับหัวข้อสถานการณ์ความรักนะครับนะระหว่างคุณกับเขานะฮะเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะครับว่ามันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรได้บ้างนับจากนี้นะครับเป็นพลังงานในภาพรวมนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นขอเพื่อนๆนะครับผมนะรับฟังเอาแต่พลังงานบวกๆหรือฟังก็เป็นนิทานสนุกๆก็พอนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงาน นะครับลัคนาราศีของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะ มีพลังงาน นะครับลัคนาราศีวันเดือนปียังไงบ้างนะครับอาจจะไม่ได้หมายถึงคุณคนเดียวนะอาจจะหมายถึงเขาคนนั้นด้วยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใช้การ์ดอ่า of time นะในการ เล่าเรื่องก่อนนะครับ อ่ะไหนเปิดประเด็นมาซิ อ่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเลขสี่ เลขสี่เหรอ เลขสี่หมายถึงความมั่นคงเป็นไปได้ว่าแนวโน้มของคุณกับคนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวตนชัดเจนนะสถานะชัดเจนนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงในชีวิตก็ได้ คุณหรือเขานะกรกฎเลขสี่นะครับนะ เลขหกนะครับ คุณกับเขามี เลขหกเหรอเลขหกความหมายของมันคือความผูกพันแสดงว่ารู้จักกันมานานแล้วนะรู้จักกันมานานแล้วหรือและก็อีกอีกความหมายหนึ่งนะครับ enjoy time นะครับช่วงเวลานี้ที่คุณมาดูคลิปวิดีโอนี้นะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณกับเขาคนนั้นค่อนข้างจะ happy เลยทีเดียวนะ happy มีความสุขนะครับนะ ค่อนข้างที่จะ fresh มากๆในพลังงานความรักระหว่างคุณทั้งคู่นะครับนะ enjoy time เลขหกความผูกพันรู้จักกันมานานอะไรอย่างนี้เนาะ Friday ดาวศุกร์ นะครับนะพลังงานความรักน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของคุณในตอนนี้เลยนะครับนะจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องปัญหาอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่หนักเท่าเรื่องความรักนะอืม คนคนนี้อาจจะเกิดวันศุกร์หรือเป็นคุณก็ได้ที่เกิดวันศุกร์นะ ตอกย้ำครับเลขสี่จริงๆด้วย เลขสี่ สถานะมั่นคงสถานะชัดเจน นะฮะ อืม เดี๋ยวผมขอทำสมาธิแป๊บหนึ่ง ใช่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมกับในส่วนของไพ่ทาโร่นะครับดูสถานการณ์พลังงานหน่อยนะครับนะ สถานการณ์ต่อจากนี้นะครับระหว่างคุณกับเขานะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง นะอ่ะมาลองรับชมกัน ปึ๊บวันนี้ขอใช้ไพ่คู่มือผมนะก็คือไพ่สำหรับพระอาทิตย์นะครับมันชื่อว่าอะไรเนี่ยอ่า อะไรนะ Liquid Dream Beginners Tarot นะฮะเออไม่ได้อ่านชื่อไพ่นะซื้อมาใช้นานแล้วไม่ได้อ่านฟรีแต่ผมจะเรียกว่าไพ่ตะวันนะครับอ่ะ ดูสถานการณ์พลังงานระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะครับบทบาทปัจจุบัน นะครับเป็นอย่างไรบ้าง The Tower Page of Wands The Sun Queen of Cup ทะเลาะกันเหรอ ทะเลาะกันเหรอครับถามก่อน ตอนคุณมาดูคลิปนี้นี่คือเพิ่งทะเลาะกันเลยใช่ไหมหรือ เพิ่งจะแบบมีปัญหากันถูกไหมเนี่ยตอนที่มาดูคลิปนี้ The Tower มันเป็นลักษณะของความไม่ลงรอยกันนะครับมันไม่ใช่การทะเลาะกันใหญ่โตหรอกที่ผมเห็นเนี่ยก็แบบ ฟีลความรักหวานๆอะงอนกันนะครับคนนึงงอนคนนึงง้ออะไรแบบเนี้ยนะหรือไม่อาจจะมีเรื่องผิดใจกันเล็กๆน้อยๆนะครับจากที่ผมเห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของ Page of Wands คือในเรื่องของอารมณ์ครับที่คนนึงก็ปกติดีแต่อีกคนนึงอารมณ์แปรปรวนบ่อยนะก็ไม่รู้เป็นฝ่ายไหนเหมือนกันนะและก็แบบชอบหาเรื่องทะเลาะอ่ะคู่ของคุณเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นคู่รักคู่กัดนะผมว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดเริ่มต้นของคุณทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นจากการมาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมนะแล้วค่อยพัฒนามาเป็นแฟนหรือสามีภรรยากันในภายหลังเนี่ย แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีใครยอมใครนะที่ผมเห็นเนี่ยนะถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้ำเส้นเกินไปหรือ พูดจาไม่คิดเผลอระเบิดอารมณ์ใส่อย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ชนกลับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า น่าจะเป็นปัญหาทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยณปัจจุบันนี้นะตอนที่ผมมาดูคลิปนี้แต่ถามว่า มันแย่ขนาดนั้นไหม ผมว่าไม่ The Sun ไม่ มันเป็นการทะเลาะกันก็จริงแต่มันเป็นการทะเลาะเพื่อเพิ่มรสชาติอะผมว่าเนี่ยถ้าตัวคุณผู้ฟังเป็นคุณผู้ชายหรือเป็นพนักงานผู้ชายมาดูคุณอาจจะมีนิสัยแปลกๆอยู่ข้อนึงคือคุณชอบแกล้งแฟน เออชอบแกล้งแฟนชอบแบบ ยังไงอ่ะชอบแหย่ให้เขาบ่นให้เขาด่าอะไรเงี้ยคุณจะเป็นไทป์แบบนี้นะลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าคุณผู้ฟังเป็นพลังงานผู้หญิงคุณจะเป็นคนชอบบ่นครับบ่นนะฮะบ่นเล็กบ่นน้อยบางทีก็แบบคือคุณไม่ใช่คนขี้งอนนะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยแต่ว่าคุณอยากแกล้งไงก็แกล้งงอนแกล้งประชดอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะฮะแบบพอให้เป็นสีสันอะไรแบบนี้นะณปัจจุบันนี้ตอนที่คุณมาดูคลิปนี้ก็คืออยู่ในช่วงจังหวะที่เนี่ยกำลังทะเลาะกันเนี่ยแล้วก็คลิปของซันมันเด้งขึ้นแจ้งเตือนใน YouTube พอดีอ่ะคุณก็กดเข้ามาดูนะครับคำถามคือใช่หรือเปล่าถ้าใช่ไหนยืนยันตัวตนมาสิสถานการณ์เป็นแบบนี้จริงไหมณปัจจุบันนี้ เดี๋ยวผมขอดูเรื่องราวย้อนหลังได้ไหมขอสืบย้อนหลังไปนิดนึง ผมอยากรู้ว่าคุณทั้งคู่อ่ะเอ่อคบกันมานานหรือยังหรืออะไรยังไงนะครับดูเป็นพื้นฐานพอเนาะคร่าวๆอ่ะ เดี๋ยวผม จะใช้วิธีเปิดแบบ ผมใช้ intuition เปิดเลยนะอาจจะเปิดไม่เหมือนปกตินะ อืม โอเค อืม อืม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  เมื่อฉันพบเธอวันนั้นดังสวรรค์เป็นใจ สุขหรือไทยยามเมื่อเราได้คิดเคียงกายใจคู่กัน เมื่อยามเธอสบตาฉันสุขทำนั้นความในใจ บอกอะไรให้เธอรู้ไว้ ว่าดวงใจฉันรักแต่เธอ รัก แต่เธอ จริงๆด้วยคุณทั้งคู่น่าจะรู้จักกันมานานแล้วล่ะผมว่าสามถ้วยเนี่ย สนิทกันมานานอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับหรือ ก่อนจะคบกันในปัจจุบันอ่ะคุณทั้งคู่ก็ศึกษาดูใจกันอยู่นะตอนนี้ ถ้าบางคนเป็นสถานะคนคุยคุณทั้งคู่น่าจะคุยกันมานานแล้วล่ะเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเดือนแน่ๆนะคุยกันนานมากจน จนขอโทษนะบางคนก็พูดพูดหยาบใส่กันได้พูดแบบขอโทษนะครับพูดแบบกูมึงได้อะฮะเออแบบอย่างเงี้ยผมแต่ผมเห็นเป็นบางคู่นะเป็นบางคู่บางคู่เนี่ยอืมก็จะพูดจาสุภาพก็มีเออ แต่โดยรวมเนี่ยมันมีจุด จุดร่วมกันหนึ่งอย่างมันคือความสบายใจคุณกับคนคนนี้สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่อ่ะมันไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลย นะครับคือเป็นตัวของตัวเองเลยนะครับเห็นทั้งด้านขาวด้านดำเต็มที่นะครับด้านมืดด้านสว่างคือเห็นทุกด้านนะมีความสบายใจเป็นที่ตั้ง บางคนเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนซี้ต่างวัยแล้วก็มาคบกันนะครับหรือบางคนก็เป็นเพื่อนซี้เพศเดียวกันนี่แหละแต่ก็มาคบกันได้เหมือนกันนะอ่า หรืออีกกรณีหนึ่งก็คนคุยนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ คุณทั้งคู่เนี่ย เป็นลักษณะยังไงวะแบบ คือคือเคยรู้จักกันใช่ไหมแล้วก็ มีจุดหนึ่งของชีวิตอะที่คุณทั้งคู่แยกออกไปเติบโตอะแล้วก็วน กลับมาเจอกันใหม่ Hierophant เหรอกลับมาเจอกันในจังหวะที่ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาฮะเออแล้วมันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นคุณนะที่เข้าไปให้การช่วยเหลือหรือไม่ก็ให้ในเชิงของการให้กำลังใจ อืมในเวนี้นะแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณทั้งคู่อ่ะค่อยๆ อ่าค่อยๆคุยกันค่อยๆคบกันอะไรแบบนี้นะถ้าเป็นในกรณีที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาคบเป็นแฟนอันเนี้ยผมว่าเป็นกรณีที่โคตรหนักใจนะเพราะตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันถูกต้องไหมเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันแต่ ด้วยอุปสรรคด้วยปัญหาด้วยระยะทางต่างๆนะครับระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาในการฝ่าฟันอะนะมันเกิดความผูกพันร่วมกัน นะจนเกิดการข้าม friend zone ไปเป็น My Love Zone นะฮะเออเป็นความรักอะไรอย่างนี้ไปเลยซึ่งถามว่ายากไหมผมว่ายาก มันมีฝ่ายหนึ่งอะ King of Wands เลยคือใจแข็งมาก นะแบบ ใจแข็งไม่กล้าเสียเพื่อนไป กลัวไงว่าถ้าสมมติว่าเลิกกันแล้วแบบมันจะมองหน้ากันไม่ติดอะไรแบบนี้มันก็มีนะชุดความคิดอย่างเงี้ยมีอยู่เยอะเลยนะครับนะมีอยู่เยอะนะ อ่า แต่ มันก็มีการพิสูจน์นะครับฝ่าฟันอดทนจนสามารถเอาชนะใจกันมาได้แล้วก็เริ่มต้นคบกันมานะครับดูจากสถานการณ์ความรักเนี่ยนะเอาในกรณีที่เป็นเพื่อนกันนะ ปีหนึ่งได้ละนะครับปีหนึ่งได้ละปีหนึ่งได้ละที่คุณทั้งคู่ฝ่าฟันปัญหาด้วยกันมานะส่วนไอ้กรณีสามเดือนเนี่ยคือกรณีคนคุย นะไม่งงใช่ไหมกรณีเพื่อนแล้วก็มาเป็นแฟนนะครับคือน่าจะรู้จักกันมาปีกว่าหรือนานกว่านั้นแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะอ่า ส่วนกรณีคนคุยเนี่ยน่าจะราวๆสามเดือนได้แล้วนะที่คุยกัน นะครับมันเป็นจังหวะที่มันลงตัวได้แหละฝ่ายหนึ่งมีปัญหาไงอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้ามา support อะไรแบบนี้นะครับและปัจจุบันเนี้ยสถานะชัดเจนนะก็คือเป็นเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ขออภัยเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนคุยนะครับแต่กรณีคนคุยนี้น่าน่าจะน่าจะได้มีโอกาสพัฒนาและไปเป็นแฟนได้อีกไม่ช้านะครับอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะถ้าเกิดคุณชอบคนคนนี้นะฮะอ่ะอันนี้คือเรื่องราวเริ่มต้นนะตั้งแต่เริ่มเลยคุณกับเขาคนนี้อ่ะแล้วสถานการณ์ความรักต่อจากนี้จะเป็นยังไงอ่ะเออผมผมอยากรู้จังเลย สถานการณ์ความรักต่อจากนี้นะครับระหว่างคุณกับเขาเนี่ย พลังงานในวันนี้อาจจะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะเนี่ย <laughs> เอออาจจะไม่มีอะไรพิเศษมากมายหรือพิเศษที่ผมก็ไม่ทราบนะ ก็ขึ้นอยู่กับหน้าไพ่ว่ามันจะอ่านยังไง เมื่อกี้ก็ขึ้นหกไม้เท้า นะมันมันวางฝั่งนี้ใช่ไหมตอนแรกตอนนี้ผมเปิดหัวด้วยใบนี้เหมือนกัน เฮ้ยสามถ้วยอีกแล้ว สี่ถ้วยอืม Magician อัศวินถือเหรียญอันดับแรกเลยมันมีมันมีแว็บหนึ่งเข้ามาในหัว รู้ไหมแว็บอะไร มันเป็นประโยคประมาณว่า ขอโทษนะครับอาจจะอาจจะหยาบนิดนึง กูจะยึดอีโก้ตัวเองไปทำไมวะ คือคือผมไม่ทราบนะว่าเพื่อนๆคิดแบบนี้ไหมตอนดูคลิปนี้อยู่อะเออได้คิดอะไรในเวนี้ไหมว่า กูจะยึดอีโก้ไปทำไมวะ เออแบบเนี้ย จะยึดอีโก้ไปทำไมจะงอนไปทำไมนะทำไมไม่คุยกันล่ะอะไรนี้ในในเชิงลักษณะแบบนี้นะสถานการณ์ความรักของคุณนะครับเอาเริ่มแต่วันนี้เลยนะ มันก็แหมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละ Six of Wands ก็คือการเคลียร์ใจนะครับเอาชนะอีโก้ตัวเองนะเพราะว่ายังไงต่อให้จะทะเลาะกันจะงอนกันแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายคุณทั้งคู่ก็ขาดกันไม่ได้อะถ้าที่ผมเห็นเนี่ยคุณทั้งคู่มันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันไปแล้วครับถ้าเกิดขาดไปมันก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างจริงๆอ่ะมันเป็นถึงขั้นนั้นเลยนะอ่ะก็เลยมีการขอโทษขอโพยมีการ อ่าอะไรนะขอโทษขอโพยมีการ เคลียร์ใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงล็อกไปได้ด้วยดีนะครับนะเออ ผมว่า คุณคิดถูกนะ ก็จะเอาชนะไปทำไมอ่ะถูกต้องไหมคนรักเราคนคุยเรามันก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลถูกต้องไหมอืมสานสัมพันธ์กันมาตั้งขนาดนี้แล้วบางคนสามเดือนบางคนก็ปีกว่านะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปถือทิฐิหรอกโดยส่วนตัวผมมองว่าคุณคิดถูกนะเออ นะครับทำเลยนะครับขอโทษนะใครขอโทษก่อนก็คือ นะจะได้จบปัญหาได้เร็วนะครับไม่ต้องไปคาราคาซังแล้วก็ผมให้คำแนะนำนะเวลาทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันข้ามคืนโอเคเวลาทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันข้ามคืนให้จบไปวันๆวันพรุ่งนี้เช้าต้องกลับมายิ้มต่อกันให้ได้อย่าถือความรู้สึกเอาไว้นานและอย่ายึดอัตตา ไว้นานเกินไปเหมือนกัน คือแบบขอโทษก็แล้วอะไรก็แล้วอีกฝ่ายนึงก็ง้อนอยู่นั่นแหละไอ้กรณีเนี้ยมันจะไม่ไหวมันจะทำให้อีกฝ่ายนึงเหนื่อยนะครับเออถ้าเขาขอโทษถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแบบทะเลาะกันความไม่เข้าใจกัน ก็ให้อภัยกันนะชีวิตคู่ลิ้นกับฟันมันกระทบกันมันธรรมดาอยู่แล้วนะครับดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆ คุยกันปรับความเข้าใจกันนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเป็นไปได้อย่างลงตัวอืมแสดงว่าพลังงานของคนที่เลือกคลิปนี้นะครับเลือกดูคลิปนี้นะก็เป็นพลังงานความรักของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับหรือคนที่มีคนคุยมีคนที่คุณนึกถึงอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับนะที่คบกันเป็นตัวเป็นตนนะหากที่มันไม่ใช่เคสแบบนี้คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ คิดเห็นยังไงนะครับผมอ่ะก็ว่ากันนะครับนะใครฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่มันโดนอะไรยังไงก็กดน้อมรับคำทำนายกันเอาไว้ได้นะจ๊ะขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มให้ดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับเออเป็นคลิปที่พลังงานง่ายๆดีเนาะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่คิดซะว่ามาฟังคำพูดของเพื่อนคนนึงแล้วกันผมก็ถือว่าเป็นเพื่อนคุณเนาะมาเหมือนแบบมาคำมาฟังคำแนะนำจากเพื่อนอะไรเงี้ยนะเออแบบเออแบบอย่าทะเลาะกันเลยค่อยๆคุยกันนะอะไรเงี้ยดีกว่านะให้มองเป็นอย่างนั้นไปก็ได้นะจ๊ะพบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ